สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอพระพิมพ์ประธานนะครับผม พุทโธนะครับ วัดหงส์ปิยารามนะครับอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับ สร้างประมาณปี 2511 นะครับตรงนี้เป็นเนื้อขาวนะครับ เป็นพิมพ์ประธานพิมพ์ค่อนข้างใหญ่นะครับ นี่ด้านหน้าก็เป็นรูปเหมือนพระประธานนะครับ นั่งอยู่ในซุ้มนะครับ แล้วก็มีอักขระ ยัน2ตัวนะครับ ยันตัวพุทธกับตัวโทนะครับผม นี่ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะปั๊มว่าหงส์ปิยารามนะครับผม นี่ ตรงนี้ก็เป็นเนื้อขาวนะครับ เรามาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่องค์พระสมเด็จนะครับ ความคมชัดลึกนะครับ องค์พระสมเด็จนี่จะอยู่ในซุ้มนะครับ ในซุ้มจะเป็นซุ้มคนละระดับกับพื้นด้านนอกนะครับ นี่ดูนะครับ แขนคมชัดนะครับ ซอกแขนลึกคมชัดดีนะครับ เนื้อหามวลสารนะครับ แน่น หนึกนุ่มเลยนะครับ นี่ถือว่าแน่นแล้วก็ทำให้เกิดการกดพิมพ์ชัดเจนนะครับ พื้นซุ้มนะครับ เรียบตึงนะครับ นี่ซุ้มยกระดับนะครับ อักษรนะครับ คมชัดนะครับคราวนี้คำว่าโทนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นคำว่าพุทธนะครับ นี่ เนื้อหา อัดแน่นละเอียดนะครับ อยู่ในซุ้มนะครับ นี่ในส่วนของด้านหน้านะครับ นี่สังเกตนะครับ พระองค์พระประธานนะครับผม จะอยู่ในซุ้ม ซึ่งจะเป็น ในซุ้มนะครับ ในซุ้ม ตรงนี้จะเป็นลึกลงไปนะครับ ส่วนนี้จะยกสูงขึ้นมานะครับ บริเวณรอบนอกนะครับ นี่ก็จะเห็นเป็นคนละระดับชัดเจนนะครับ สวยงามเลยนะครับ พิมพ์นะครับ นี่ ด้านหลังนะครับผม ด้านหลังจะปั๊มนะครับ ปั๊มคำว่าหงส์ปิยารามนะครับผม นี่ ดูนะครับ มวลสาร เนื้อผงพุทธคุณนะครับ ผสมว่านนะครับ มีเม็ดดำนะครับ นี่เม็ดแดงก็มีนะครับ นี่มวลสารค่อนข้างละเอียดนะครับ หนึกนุ่มนะครับ นี่นะครับผม นี่เม็ดดำนะครับ ด้านข้างนะครับผม ด้านข้างก็ เป็นรอยละเอียดนะครับ แล้วก็มีรอยตัดนะครับ เป็นรอยร่องตัดชัดเจนนะครับ นี่ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เป็นรอยเรียบๆนะครับ ก็มีรอยตัด ให้เห็นชัดเจนนะครับ นี่ รุ่นนี้ก็มีปรากฏกันด้วยกันหลายพิมพ์นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์พระทาน พิมพ์พระประธานนะครับ องค์ค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงนะครับ แต่ก็สวยงามดีนะครับ นี่แล้วก็ยังมีพิมพ์ปกโพนะครับ ที่ผมเคยเห็น แล้วก็พิมพ์ไพ่ตองนะครับ ก็มีด้วยกันหลายพิมพ์นะครับ ในส่วนของที่ปั๊ม คำว่าหงส์ปิยารามไว้ด้านหลังนะครับ แต่เรื่องราคาเล่นหาก็อยู่ที่หลักร้อยนะครับ แต่ก็น่าบูชาน่าสะสมนะครับ นี่มีประสบการณ์ดีเช่นกันนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรจังหวัดระนองนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ จะพยายามนำเสนอให้เกือบทุกรุ่นนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ สามารถส่งรูปพระเครื่องมาให้ผมพิจารณาได้นะครับ ผมจะตอบกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจนะครับ ไว้พบเจอคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ